สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ พี่น้อง จะพามาทำผัดพริกถั่วฝักยาวหมูสับนะคะ ถ้าภาษาบ้านเฮาหรือว่าอยู่นี่เพิ่นจะเอิ้นว่าผัดตับเหนียวนะคะ บางคนจะว่าตับอยู่ไสนะคะ พี่น้อง เพิ่นกินบักถั่วแล้วมันเหนียวค่ะ ก็คือเหมือนตับที่ผัดนานๆ แล้วมันเหนียว มันเคี้ยวไม่ออกนะคะ พี่น้อง แล้วก็เลยเอิ้นผัดตับเหนียวนะคะ สำหรับอยู่บ้านหลังนี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าทั่วไปเขาก็จะเรียกว่าผัดพริกใส่ถั่วฝักยาวใส่หมูสับนะคะ เอาง่ายๆ เท่าที่ฮู้นะคะ เพราะว่าอยู่นี่เขาบอกว่าผัดตับเหนียวจานหนึ่งก็คือนี่แหละค่ะ ผัดพริกถั่วฝักยาวนี่แหละค่ะพี่น้อง ส่วนผสมนะคะ อย่าลืมบอกอีกแล้ว มอเตอร์ฝอย ก็จะมีหมูสับกับพริกแกงเผ็ดสำเร็จรูปแค่นั้นค่ะ อย่างอื่นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ส่ำนี้อีหลีค่ะพี่น้อง ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงใส่แฮ่งสิแซ่บ แต่ว่าของเฮาบ่มีค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ใส่น้ำมันลงไป น้ำมันนี่บ่แนะนำให้ใส่หลาย เพราะว่าเวลาเฮาผัดแล้วเรียบร้อย มันจะเป็นน้ำมันเลื่อมๆ นะคะ เวลาเฮาตักกินมันจะมีแต่มันนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลย ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงเผ็ดนี่เฮาแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ อุ๊ย กระเด็นนะคะ เฮาแช่ไว้เพราะว่าเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าถ้าเฮาบ่แช่นะคะ มันก็จะเสียเร็วค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าอย่าลืมเอาออกมาไว้นะคะ พอแช่แล้วไม่เอาออกมาไว้ มันก็จะแข็งแบบนี้ค่ะ ต้องใช้เวลาผัดนะคะ นะคะ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดให้มันละลายก่อน เมื่อกี้เฮาปิดไฟไว้ เอาละค่ะ พอพริกเริ่มละลายค่ะ เฮาก็จะเติมน้ำลงไปจักหน่อยนึงค่ะ เพื่อผัด ค่ะ ก็ผัดพริกให้หอมค่ะ ค่อยๆ เติมไปเรื่อยๆ ค่ะ แบบนี้เลยจ้า พอพริกเรามีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ใส่หมูสับลงไป รวนให้หมูสุกค่ะ นะคะ พอหมูเริ่มสุกค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลย ผู้ใดมักถั่วฝักยาวที่กรอบๆ อยู่ค่ะ คนๆ เอาขึ้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้ากินถั่วฝักยาวที่สุกนะคะ เพราะว่าเขาบ่ชอบกินถั่วฝักยาวมันเหม็นเขียวค่ะ เดี๋ยวจะปิดหน้าต่างนะคะ ทุกเมนูเยากล้าการันตีได้ว่ากินได้ทุกเมนูค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งคือเยาผัดให้เจ้านายนะคะ เพิ่นก็กินกัน สองก็คือว่าทุกเมนูพวกค่ะเป็นอาหารอีสานนี่ก็คือว่าพวกเยากินเอง ก็คืออร่อยค่ะนะคะ วิธีทำอาจจะบ่คือหมู่นะคะ ทำแบบบ้าๆ บอๆ ของเยา แต่ว่ารับรองว่าออกมาแซ่บทุกเมนูเลยค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะ ของผู้ใดมักนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เพราะว่าพริกแกงเผ็ดเราจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง เมนูนี้จะออกเค็มหวานด้วยค่ะพี่น้อง หวานอีหลีค่ะ ผู้ใดมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ไปค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่อีกประมาณนี้ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนค่ะ สามารถปรับได้ค่ะ ผู้ใดบ่มักหวาน ก็ปรับให้ถูกปากเจ้าของได้ค่ะ ใครชอบชูรสก็ใส่ลงไปค่ะ แต่อยู่นี่ก็ใส่ผงปรุงรสแล้ว ก็เลยบ่ใส่ชูรสนะคะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ จนกว่าถั่วฝักยาวจะสุกค่ะ เดี๋ยวยังขอชิมรสก่อนค่ะ ต้องเติมหวานอีกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าอยู่นี่เขาจะกินรสนี้อีหลีค่ะพี่น้องนะคะ โอเคแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวเริ่มสุกแน่นิดนึงแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าจะเอาบ่สุกเละเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ผัด <laughs> อันเสร็จได้ค่ะพี่น้อง ว่าอันเสร็จ <laughs> เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดพริกถั่วฝักยาวนะคะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยหลายๆ ค่ะ บางเทื่อในปากก็คาของที่ชิมไปอยู่นะคะพี่น้องนะคะ เป็นคลิปสดๆ บ่ตัดต่อค่ะ เว้าผิดจังใดก็ลงจังซั่นนะคะพี่น้อง มาค่ะ เดี๋ยวยาวจะไปใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูวันนี้ค่ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ ผัดพริกถั่วฝักยาวใส่หมูสับค่ะ เป็นอาหารไทยๆ เนาะค่ะ บ่แม่นผัดพริกขิงเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ายาวบ่ได้ใส่เป็นหมูกรอบหรือกากหมูค่ะ เป็นหมูสับเลยค่ะ เดิมทีที่นี่ค่ะ บ้านหลังนี้เขาเรียกว่าผัดตับเหนียวค่ะพี่น้องนะคะ ผัดตับเหนียวก็คือถั่วฝักยาวนี่แหละค่ะ พอโดนความร้อนเข้าไปมันจะเหนียวหน่อยนึงค่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นผัดตับเหนียวแล้วค่ะ แต่ที่นี่ยาวย้านพี่น้องบ่เข้าใจว่าตับเหนียวคือบ่มีตับนะคะ ยาวก็จะเรียกว่าผัดพริก ผัดถั่วฝักยาวใส่หมูสับค่ะ รสชาติจะออกหวานเค็มเด้อค่ะ บ่มีเปรี้ยวบ่มีหยังค่ะ จะออกหวานๆ เค็มๆ นัวๆ หน่อยๆ ค่ะ พี่น้องนะคะ คือผัดเผ็ดทั่วไปนี่ละจ้ะ เป็นเมนูอาหารไทยง่ายๆ ค่ะ พี่น้อง ส่วนบักถั่วนะคะ พี่น้องสามารถหั่นได้ตามใจเจ้าของเด้อค่ะ บ่ต้องหั่นซอยเล็กแบบของยาวก็ได้ค่ะ จะหั่นเป็นท่อนเป็นเท่านิ้วมือแบบเคิ่งนิ้วจั่งซี้ก็ได้นะคะ พี่น้อง สามารถเฮ็ดได้ตามใจเฮาเลยค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ด้วยค่ะพี่น้อง ส่วนความเผ็ดสามารถเติมได้ตามใจเรานะคะ ของเราที่นี่เขาไม่กินเผ็ดค่ะ ก็เลยใส่พริกน้อยค่ะ นะ มันก็จะออกใส่จงเลขแน่นิดนึงค่ะ แต่รสชาติความเค็มความหวานนี่เข้มข้นค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้า ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวนำกันจ้า